สวัสดีครับ เอฟ ซี ครัวลุงจ้อน วันนี้ลุงจ้อนเข้าครัวก็จะนำเสนอเมนู ผัดมะเขือเทศใส่ไข่นะครับ เป็นเมนูสุขภาพสำหรับ แม่บ้านนะครับแม่บ้านของลุงจ้อนนะครับ วันนี้ลุงจ้อนก็จะ เพิ่มเห็ดเข้าไปด้วย เห็ดออริจินะครับ ติดตามได้เลย ครับ ลุงจ้อนใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ เพื่อสุขภาพ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับแม่บ้านของลุงจ้อนนะครับ ลุงจ้อนใช้กระเทียมเจียวนะครับ ที่เจียวไว้แล้ว ก็รอ นิดนึง ใส่ไข่ลงไปเลย อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศกับเห็ดลงไปเลยครับ เติมน้ำต้มนิดนึงนะครับ เติมน้ำนิดนึง เมนูเพื่อสุขภาพสำหรับแม่บ้านนะครับ หรือว่าใครทำทานเองก็ได้นะครับ เมนูง่ายๆ ทำทานที่บ้านได้ เมนูนี้ไม่มีพริกนะครับ ลุงจ้อนไม่ได้ใส่พริก ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ผงปรุงรส อ่า ลุงจ้อนใช้ช้อนเดียว ช้อนแค่นี้นะของลุงจ้อน ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ตามด้วยแม็กกี้ นิดนึงเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะครับ ส่วนลุงจ้อนก็แค่นี้พอแล้ว นี้ก็รอ รอเห็ดสุกแล้วก็ มะเขือเทศสุกก็เป็นอัน จบ สำหรับเมนูในวันนี้ นะครับ อืมแค่นี้ก็หอมนะครับ ท่านผู้ชม ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงครับ สุดยอด <laughs> อืม ว้าว ยอดเลย ชิมหน่อยชิมหน่อย รสชาตินี่ สุดยอดครับ คลุกข้าวกินนี่ไม่ต้องห่วงเลย ใครที่เคยทานจานเดียวรับรองสูตรลุงจ้อนนี้ ต้องมีเพิ่มเป็นสองจานสามจานแน่นอน <laughs> ครับผมในเมนูนี้ลุงจ้อนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงจ้อนในการทำคลิป มาตอนนี้ก็เข้า อี พี ที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับลุงจ้อนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็โอเคแล้วที่เหลือก็ ใส่ถ้วยได้ใส่จานนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพเดี๋ยวเก็บภาพใส่จาน ให้ดูสวยงาม ครับผม นี่คือหน้าตา ของผัดมะเขือเทศใส่ไข่ และก็เห็ด ของครัวลุงจ้อนนะครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย เอฟ ซี บางท่านอาจจะถามว่า ตกลงมันผัดหรือมันแกง <laughs> ลุงจ้อนก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงจ้อนนะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ